ห้า จุดพลาดบ่อยต้องดูก่อนไปสอบ GED Reasoning Through Language Arts หนึ่ง ไม่รู้คำศัพท์เฉพาะ วิทยาศาสตร์ กฎหมาย วรรณกรรม หรือประวัติศาสตร์อเมริกา มักถูกนำมาออกสอบใน GED RLA ศัพท์เฉพาะเนื้อหาจึงค่อนข้างยากและเยอะ สอง ตอบอิงความคิดเห็นตัวเอง ข้อสอบ RLA เป็นการวิเคราะห์บทความจากหลักฐานและเหตุผล คำตอบจึงต้องเป็นการอิงตามหลักฐานที่พบ สาม ใช้ภาษาไม่เป็นทางการ GED RLA เป็นวิชาที่ทดสอบความเข้าใจและความสามารถการใช้ภาษาอังกฤษ ผู้สอบจึงต้องตอบด้วยภาษาอังกฤษเชิงวิชาการเท่านั้น สี่ โดนโจทย์หลอก ข้อสอบ RLA จะมีประเด็นที่โจทย์ถามสิ่งที่ตรงข้าม หรือตรงกับผู้เขียน คำตอบจึงต้องสัมพันธ์กับโจทย์เสมอ ห้า ไม่ทันเวลา Part Reading และ Essay ผู้สอบมักใช้เวลาอ่านและวิเคราะห์คำตอบค่อนข้างนาน อาจทำให้ผู้สอบบางคนตอบคำถามไม่ทันเวลาได้ GED RLA คะแนนสูงได้ อย่าลืมฝึกฝนเป็นประจำและติวสอบกับ The Planner Education แล้วเจอกันที่สถาบันนะ กด subscribe The Planner Education ไว้เลย ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัยและความรู้ดีๆ แน่นอน